สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านยูดวงพยากรณ์ดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับชาวราศีมิถุนคือผู้เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวง 9 วันนะครับว่าช่วง 9 วันวันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมิถุนนะครับจะมีการก้าวหน้าพัฒนาไปในลักษณะใดนะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นที่อ่านออกมานะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้ เกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ได้รับความสำเร็จตามคำพยากรณ์นั้น นะครับและอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเจ้าราศีมิถุนนะครับในช่วง 9 วันวันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับในเรื่องการงานนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกว่าการงานธุรกิจของท่านจะมีความก้าวหน้าไปในลักษณะใดบ้างนะครับ การเปิดไพ่หลักๆ 9 ใบนะครับผนวกกับ ไพ่ใต้สำรับอีก 3 ใบนะครับก็บ่งบอก ให้อ่านในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีมิถุน นะครับว่าจะเป็นแบบใดไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Fool นะครับก็ถือว่าการงานที่ท่านทำด้วยความสดใสนะครับช่วงนี้มีความแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับตื่นเช้ามาในแต่ละวันก็คงจะอารมณ์ดีเบิกบานนะครับได้รับพลังจากแสงอาทิตย์นะครับที่เข้ามาเป็นพลัง เป็นมงคลนะครับในการที่จะขับเคลื่อนให้ท่านมีพลังในการที่จะเดินหน้ากับการดูแลธุรกิจการงานที่ให้มีความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเกี่ยวกับงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับที่จะเข้ามาทำให้ท่านได้รับการดำเนินการต่อไป ที่เข้ามา มากมายนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีของความเติบโตการเดินหน้าด้วยความสุขสดใสนะครับโดยชาริยอตนะครับสถานการณ์ของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับ ที่มีเข้ามา อาจจะต้องเดินทางถึงต่างประเทศด้วยนะครับหรือในช่วงนี้เป็นช่วงของการทุ่มเทนะครับในสถานการณ์ของการสร้างความเติบโตให้เกิดขึ้นนะครับ และก็ไปต่อมาความสำเร็จที่มีความพึงพอใจราชินีถือถ้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับทางสังคมเป็นเส้นทางของการเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับไปสู่ความสำเร็จได้อย่างพึงพอใจนะครับ แล้วก็ไปต่อมา 8 เหรียญนะครับความสำเร็จความมั่นคงพัฒนาในเรื่องของคุณภาพอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับหรือมีพลังสนับสนุนเกื้อกูลให้มีความขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้นนะครับบางทีอาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับที่เป็นพลังเป็นกำลังใจที่ทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นมี พลังในการทุ่มเทขยันมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะไปสู่ความเติบโตหรือมีการพัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆในเรื่องของคุณภาพของการผลิตในเรื่องของการบริการ นะครับก็มีการใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับมองหาจุดอะไรที่เป็นจุดด้อยก็แก้ไขออกไปอะไรที่เป็นจุดเด่นก็มีการเสริมพลังให้เด่นมากยิ่งขึ้นนะครับที่มีคุณภาพมี ประสิทธิภาพผู้มาใช้บริการก็พึงพอใจนะครับผู้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องสินค้าต่างๆนะครับก็พึงพอใจกับ คุณภาพของสินค้าต่างๆก็เป็นทิศทางที่สร้างความเจริญ รุ่งเรืองมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ราชาถือดาบ นะครับเป็นนักแก้ปัญหาในทิศทางที่ดีนะครับใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ความเย็นใจเย็นนะครับในการพิจารณาที่นำมาตั้งความรู้ความเข้าใจ แล้วก็แก้ไขแม้จะเจอปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่ผู้อื่นแก้ไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ชาวราศีมิถุนก็สามารถที่จะแก้ไขฟันฝ่าปัญหาต่างๆนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยหัวใจนักรบด้วยการทุ่มเทไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ต่างๆแล้วก็พิจารณาอย่างสุขุมรอบคอบไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผล นะครับด้วยประสบการณ์ต่างๆด้วยศักยภาพของเป็นราชาถือดาบนะครับก็ทำให้ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ปลอดภัยไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องและก็สร้างโอกาสดีๆของการเริ่มต้น1เหรียญนะครับอาจจะเป็นโครงการอะไรใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยบางท่านนะครับก็มีการทุ่มเทอาจจะในเรื่องของการประมูลการแข่งขันอะไรก็ตามที่จะคว้าโอกาสอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาในโครงการใหญ่ๆนะครับที่อาจจะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรมากมาย1เหรียญนะครับก็เป็นโครงการของการที่จะได้เริ่มต้น ที่จะได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับ หรือบางท่านอาจจะไปเรียกว่าอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะทำธุรกิจอื่นแต่บางทีท่านอาจจะมาจับฉวยในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ก็ได้นะครับในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาที่จะเป็นการสร้างโอกาส ต่างผลกำไรผลประโยชน์มากมายนะครับในธุรกิจยานยนต์ที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับอาจจะเข้ามาเริ่มต้นของการจับฉวย ธุรกิจต่างนี้นะครับไม่ว่าในเรื่องของการจำหน่ายรถจำหน่าย จวดยานต่างๆหรือในเรื่องเกี่ยวกับการ จัดไฟแนนซ์ในเรื่องของ เรียกว่าหัวตะเบียนอะไรต่างๆนะที่อาจจะมีเข้ามาที่จะทำให้ท่านนั้นสู่ทิศทางของการเงินที่รุ่งเรืองต่อไปกับผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามา แล้วก็ไปใบต่อมานะครับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่สมบูรณ์นะครับ9ถ้วย นะครับหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนที่ดีนะครับหรือ เรียกว่าพลังแห่งคู่รักนะครับก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีสู่ความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ต่าง ญาติของคู่รักคู่สัมพันธ์ก็ได้คู่ชีวิตก็ได้ก็มาเกื้อกูลนะครับหรือเพศตรงข้ามก็เป็นพลังส่งเสริม สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์แม้นบางทีบางท่านตัวท่านเองชาวราศีมิถุนนะครับบางทีอาจจะด้วยความสดใสเพลิดเพลินนะครับก็จะมีการเผลอเรอไปบ้างนะครับมีการหลงลืมไปบ้างหรือบางทีอาจจะ เปลี่ยนแนว ต่างความ ใส่ใจอาจจะไปโฟกัสกับบางเรื่องบางอื่นที่นอกเหนือจากการงานบ้างก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาแต่อย่างใดให้เกิดขึ้นนะครับก็ยังมีความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเห็น ความสามารถนะครับให้พลังสนับสนุนเกื้อกูล ในทิศทางที่ปลอดภัยและก็10เหรียญนะครับความสำเร็จความมั่นคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ที่สร้างผลประโยชน์ผลได้รับอย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับ จับตามอะไรก็ไร้อุปสรรคปัญหาแม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็คลี่คลายแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีราชินีถือดาบนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นปัญหาให้เกิดขึ้นก็ตามก็รู้จักยืดหยุ่นปลอนปนรู้จักในการที่จะ ประยุกต์ในการที่จะนำทั้งความคิดของผู้อื่นมาไตร่ตรองพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับที่ทำให้ท่านนั้นฟัง ความคิดเห็นของผู้อื่นที่จะนำมาสร้างความเติบโตต่อไปการตัดสินใจต่างๆไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับกับการมี คุณภาพในการตัดสินใจต่างๆที่รู้จักทั้งนำความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็ทั้งความรู้ความสามารถของตัวเองมาผนวกนะครับที่จะสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นไพ่แต่สำหรับไพ่เดทนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะตัดจบอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับบางท่านที่อาจจะมีเข้ามานะครับก็บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจับ ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับก็จะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือไปต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะไปเริ่มต้นกับโครงการอะไรนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองนะครับบางเส้นทางนั้นเขาเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับก็เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับอาจจะเป็นชิ้นงานอะไรสำคัญสำคัญที่มีเข้ามานะครับหรือเป็นงานอิสระก็ได้ที่บางทีท่านก็คาดไม่ถึงว่าจะเข้ามาเต็มๆนะครับว่าจะได้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะมีเข้ามาที่จะสร้างโชคลาภในความสำเร็จหน้าที่การงานให้สู่ความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความแข็งแรงไปแต่สำหรับใบที่3นะครับอัศวินถือเหรียญ การงานธุรกิจของท่านที่จะรับการดูแลนะครับสู่การเติบโตรุ่งเรืองต่อไปอย่างต่อเนื่องมีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะไม่ส่งผลในเรื่องของความเสียหายใดๆนะครับเพราะท่านมีพลังในการที่จะดูแลรักษาสมดุลให้มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้รับการตัดจบนะครับแล้วก็พบกับเส้นทางดีๆใหม่ๆนะครับความรู้ใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรสร้างประสบการณ์อะไรใหม่ๆบางสถานการณ์นั้นท่านอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือไม่เคยรู้มาก่อนแต่ท่านก็ได้เรียนรู้อะไรเข้ามานะครับในการที่จะคิดวินิจวิเคราะห์แก้ไข นะครับแล้วก็ทำให้บางทีก็เป็นความคิดจากผู้อื่นนะครับที่ให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีมาช่วยทำให้การตัดสินใจอะไรบริหารไปสู่ความเติบโตเดินหน้าด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับความสำเร็จธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านการให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนผู้มาใช้บริการมากสู่ความรุ่งเรืองหรือการผลิตอะไรก็ตามที่ท่านใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับก็มีความเติบโตสร้างคุณภาพที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ มีคุณค่าของความเติบโตนะครับก็ได้รับความนิยมและก็ความสำเร็จธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามการเจรจาเป็น นายหน้านะครับ ก็ส่งผลรุ่งเรืองกับผลประโยชน์ที่จะได้นำมาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับของชาว ราศีมิถุนนะครับว่าการเงินในช่วง9วันนี้นะครับมีอะไรดีๆและก็ต้องระมัดระวังทางการเงินทรัพย์สินของท่าน อะไรบ้างหรือเปล่าป้ายใบแรกขึ้นมานะครับ2ถ้วยนะครับก็พลังแห่งความรักนะครับก็เป็นพลังส่งเสริมดวงในทิศทางที่ดีที่ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาเรียกว่า เป็นคู่รักที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของเป็นคู่ทรัพย์คู่เงินคู่ทองนะครับคือถ้าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ที่หารายได้เข้ามาทั้งสองฝ่ายนะครับก็เป็นการสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงทั้งสองฝ่ายสมดุลในทิศทางที่รุ่งเรือง นะครับเส้นทางการเงินบางคนก็มีเส้นทางการเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งเส้นทางนะครับของการเงินที่ได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับความชัยชนะในความสำเร็จ อกไม้เท้านะครับการเงินที่เข้ามานะครับเส้นทางของการมีชื่อเสียงอะไรก็ตามที่จะสร้างรายได้รายรับนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีตลอดเส้นทางของการเดินทางดึงดูดรายได้รายรับผลประโยชน์โดยเฉพาะในอาชีพที่อาศัยพลังมวลชนเข้ามาสนับสนุนทางการเงินนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่ได้รับการส่งเสริมเติมเต็มทางการเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไปต่อมานะครับสู่ความอุดมสมบูรณ์9เหรียญนะครับความสำเร็จที่เกิดจากการทุ่มเทในเรื่องการงานอาชีพธุรกิจของท่านนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับไม่ว่าท่านจะไปทุ่มเทในเส้นทางใดๆก็ตามนะครับก็จะทำให้หลายๆเส้นทางของอาชีพของท่านนั้นสร้างรายได้รายรับอย่างมั่นคง9เหรียญเส้นทางของความเป็นเศรษฐี มั่งมีสีสุขนะครับก็เป็นทางการเงินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไปต่อมานะครับ The High Priestess นะครับเงินจากบางทีก็เงินจากพลังแห่งเสน่หานะครับก็เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูได้ด้วยแต่อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายโดยเฉพาะสตรีนะครับที่อาจจะใช้จ่ายการเงินที่อาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับในช่วง9วันนี้โดยการเกี่ยวกับการดูแลในเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามในเรื่องสรีระของตัวเองในเรื่องเครื่องสำอางในเรื่องของการตกแต่ง ความสวยความงามของสรีระของตัวเองต่างๆหรือในเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรเครื่องเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกายนะครับก็จะทำให้มีการใช้จ่าย การทำผมทำอะไรนะครับแต่ละครั้งก็ในหลักเรือนพันเรือนบางท่านก็ในหลักเรือนหมื่นแต่ละครั้งก็ทำให้เส้นทางการใช้จ่ายแต่บางทีก็มีผู้เข้ามาส่งเสริมนะครับด้วยพลังแห่งเสน่หาบางทีก็อาจจะมีคนเข้ามาออกค่าใช้จ่ายให้ก็ได้นะครับที่ทำให้ท่านนั้นไม่ต้องควักเงินของตัวเองก็ได้ที่อาจจะมีใครที่อยากจะเจอความสวยความงามของท่านให้ตรึงตาตรึงใจก็มอบเงินเข้ามาให้ดูแลนะครับในการที่จะไปตกแต่งหรือหาอะไรที่เป็นประดับประดาเป็นเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งสรีระร่างกายให้ดูเด่นดูดีนะครับก็อาจจะจ่ายเงินออกไปค่อนข้างมากเช่นกันนะครับ แต่ก็ไปต่อมานะครับการเงิน ที่อาจจะ สิ้นเปลืองนะครับเพราะไพ่2ใบที่เปิดขึ้นมา ในช่วง5ใบนะครับที่บ่งบอกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับที่จะใช้จ่ายค่อนข้าง ฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับผู้หญิงก็จะดูแลในเรื่องของสรีระของตัวเองผู้ชายก็บางทีอาจจะในเรื่องของการกินการดื่มการเที่ยวในสถานที่อโคจรเติมพลังความสุขอะไรที่พึงพอใจให้กับตัวเองนะครับก็จะมีการควักจ่ายออกไปเรียกว่าเป็นสายเปย์ได้ง่ายๆนะครับในช่วงนี้ที่การเงินทำให้ท่านนั้น ใช้จ่ายออกไปค่อนข้างฟุ่มเฟือยด้วยถ้าไม่ระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามไปที่สำรับ ตัง The Magician นะครับเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วงนี้ท่านเรียกว่าสร้างโอกาสทางการเงินเข้ามาด้วยความมั่นคงด้วยความคลึกครื้นด้วยความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยความเป็น The Magician นั้นหามาได้ก็มีการจ่ายไปนั่นเองนะครับหามาทางซ้ายจ่ายไปทางขวานะครับเงินเข้ามาเรียกว่า แทบจะไม่ได้พักอยู่กับตัวสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นผู้ที่ คำนึงถึงความมั่นคงอยู่เสมอนะครับในการที่จะดูแลการเงิน นะครับใน ให้มีความเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินเก่งก็ตามนะครับแต่อาจจะมีรายจ่ายที่ทำให้ท่านนั้นกังวลอยู่ด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับกับรายจ่ายที่บางท่านบางคนนั้นก็กังวลว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาทันกับสถานการณ์ของการใช้จ่ายการชำระอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะทำให้ท่านกังวลในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นก็ใครที่กังวลในสถานการณ์การเงินในช่วงนี้นะครับชาวราศีมิถุนนะครับก็ให้สร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นนะครับอย่าไปกังวลแม้จะรายจ่ายมีก็ตามนะครับเมื่อถึงเวลาสภาวะก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขไปตามสภาวะที่ควรจะเป็นนะครับเพราะทุกอย่างอย่าอยู่ในระบบระเบียบนะครับหากว่าไม่มีเงินเข้ามาทันเวลาก็จะมีการ ดำเนินการเจรจาอะไรก็ได้นะครับที่จะคุยกันเลื่อนปัดผ่อนหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะมีการตกลงกันให้เกิดความ ลงตัวในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะครับว่า เราไปกังวลในช่วงที่ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นสร้างความสดใสให้เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีที่จะทำให้เราดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่สร้างความมั่นคงการค้าการขายนะครับถ้าเราจิตใจแจ่มใสเบิกบานการเชิงพาณิชย์นะครับก็มีลูกค้าลูกขายเข้ามาอุดหนุนการให้บริการอะไรก็ตามนะครับก็จะมีผู้มาใช้บริการมากมายการสื่อสารการเจรจาอะไรต่างๆก็จะเกิดความสำเร็จที่จะดึงดูดเงินมาเข้ามานะครับอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดคำจาอะไรก็จะสร้างรายได้มาเป็นทิศทางที่เด่นนะครับที่ดึงดูดเข้ามาทำให้เงินนั้นสู่สภาพคล่องตัวได้ในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับสถานการณ์รายจ่ายอะไรก็ตามแม้จะมีก็ตามนะครับเพราะถึงเวลานั้นจะรับการคลี่คลายแก้ไขไปในทิศทางที่เป็นระเบียบต่างถูกต้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามทิศทางการเงินของท่านนั้นจะเข้ามาด้วยเส้นทางที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับได้รับชัยชนะเส้นทางการเงินใครที่มีคู่รักก็หารายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่มั่นคงทั้งสองฝ่ายหรือบางท่านก็มีรายได้รายรับที่มากกว่าหนึ่งเส้นทางด้วยความเป็น9เหรียญนะครับบางท่านก็มากมายหลายๆเส้นทางของการเงินที่มีเข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางที่มีความ อุดมสมบูรณ์กับเส้นทางการเงินเพียงแต่อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายค่อนข้างมากเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ระมัดระวังไม่รัดกุมในการใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องคำนึงในความปลอดภัยนะครับทางการเงินด้วยบางทีการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนั้นจ่ายเปย์นะครับก็จะไม่เกิดผลประโยชน์นอกจากความพึงพอใจเข้ามาแต่เสียทรัพย์สินไปนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับของชาวราศี มิถุนนะครับความรักในช่วง9วันนี้นะครับความรักจะมีการพัฒนาไปสักแค่ไหนไพ่ใบแรกขึ้นมา The Devil นะครับความรักที่ได้รับการทุ่มเทดูแลใจใส่นะครับด้วยความคลั่งไคล้เสน่หาเข้าหากัน หรือมีการโหยหาในความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับการ จับไม้จูงมือกันด้วยความรู้สึกดีๆในความผูกพันของคนคบหรือใต้ชีวิตคู่นะครับก็จะมีการ ดูแลใจใส่ด้วยพลังแห่งเสน่หาแห่งความคลั่งไคล้นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความดื่มมีความชุ่มฉ่ำอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เป็นปัญหาบั่นทอน ต่อร่างกายจิตใจนะครับก็จะได้รับการตัดจบลง นะครับแล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆที่จะขึ้นมาในความรักความสัมพันธ์นะครับโดยการเติมพลังเสน่หาด้วยความหวานความโรแมนติกอัศวินถือถ้วยนะครับที่หลังจากแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเป็นปัญหานั้นตัดจบไปแล้วนะครับก็เติมพลังความรักด้วยความใส่ใจด้วยความพึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคง ต่อเนื่องนะครับและก็มีการคุยกัน เข้าใจกันในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงในการดำเนินชีวิตด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือใช้ชีวิตคู่ก็ตามนะครับก็จะมีการ ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆให้จบสิ้นนะครับโดยการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเพื่อเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันแล้วก็ดูแลความรักเติบโตต่อไป ให้เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความใส่ใจนะครับด้วยความหวานความโรแมนติกอะไรเข้ามาด้วยความมีเสน่หาคลั่งไคล้ซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆได้รับการตัดจบลงไปนะครับ อะไรที่เคยดูแลยังมีคุณค่าต่อกันและ ที่ผ่านมานะครับก็มีการดูแลต่อไปอย่างต่อเนื่องแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาเป็นพลังกดดันภายใต้สำรับนะครับ ที่บางทีทำให้มีความอึดอัดในความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับก็จะรับการแก้ไขนะครับที่จะทำให้ความสำเร็จในความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นเข้ามานะครับก็ทำให้มีความสุขอบอุ่นอย่างต่อเนื่องอาจจะมีการจัดอะไรไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับจัดทัวร์จัดทริปขึ้นมานะครับร่วมในกิจกรรมอะไรที่สร้างความเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับอาจจะไปเที่ยวกันในประเทศต่างจังหวัดนะครับหรือบางคนถ้าฐานะดีๆนะครับก็จะไป ผูกสัมพันธ์กระชับความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในต่างประเทศนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการเติมพลัง ความรักให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอุปสรรคปัญหามาก็ตามนะครับส่วนคนโสดนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสความรักที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางทีมีใครเดินทางมาพบมาเจออาจจะลูกค้าลูกขายผู้มาใช้บริการหรือบางคนบางท่านมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติได้ด้วยที่จะมีเข้ามานะครับที่เข้ามาสานความสัมพันธ์หรือบางทีชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาพบมาเจอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้พบได้เจอได้คุยกันก็ทำให้มีความรู้สึกดีๆที่จะพัฒนาต่อไปก็จะทำให้ท่านนั้นจบสภาวะของการไม่มีความรัก นะครับก็จะกลายเป็นผู้ที่จะมีความรักเข้ามาเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปที่จะไปการสู่ใช้ชีวิตคู่ ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามาแม้ท่านจะไม่ได้ดำเนินการด้วยตัวเองก็ตามในความรักความสัมพันธ์ซึ่งบางทีท่านคบกันรู้จักกันและก็มีความนิ่งนะครับไม่มีการเติบโตเดินหน้านะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้กระเตื้องอะไรก็ตามแต่บางทีนั้นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยื่น มือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับมาสนับสนุนก็ทำให้เกิดความสำเร็จในความสัมพันธ์ที่จะเป็นคู่ชีวิตเป็นกิ่งตองใบหยกกันต่อไปนะครับในความผูกพันที่จะเกิดขึ้นก็ทำให้หลายๆท่านคนโสดนะครับที่อาจจะจบสภาวะของความเป็นโสดนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของมีความรักที่จะเดินหน้าสู่ความสดใสต่อไปนะครับส่วนบางคู่ก็บางท่านนะครับคนโสดก็ระมัดระวังด้วยหรือไม่โสดก็ตามนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์ของความรักเข้ามาได้ด้วยนะครับถึงอาจจะเป็นรักที่อาจจะทำให้เป็นพิษภายหลังได้เช่นกันนะครับที่อาจจะเป็นรักที่เป็นตัวเลือกรักในเกม นะครับบางทีก็เป็นเกมกีฬานะครับหรือบางทีก็เป็นเกมในเกมตัณหานะครับอันนี้ก็ระมัดระวังอาจจะไปเจอกับคนที่เจ้าชู้หรือคนที่ก็มีคนครอบครองอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะท่านเป็นถูกตัวเลือกเล่นสนุกสนุกในเกมรักก็ได้ที่เข้ามาทำให้ท่านหลงในเสน่หานะครับถ้าพิจารณาแล้วเป็นรักที่สะสมผลมีความเป็นพิษนะครับก็ให้ตัดจบนะครับอย่าเพิ่งสานต่อนะครับแล้วก็ไปสอดแสวงหารักที่ดีๆที่จะมีเข้ามาดีกว่านะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนที่ โสดก็ตามนะครับส่วนคนไม่โสดนะครับถ้าว่าสถานการณ์ความรักที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันทำให้เป็นปัญหานะครับก็ควรตัดจบนะครับแล้วก็ควรที่จะมาดูแลเอาใจใส่กับคนที่เป็น ชีวิตคู่ที่จะสร้างความมั่นคงต่อไปมาใส่ใจด้วยความรักด้วยความเสน่หาต่อไปก็จะเป็นดีกว่านะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเรื่องของ การงานการเงินและข้อความรักในช่วงวันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศี มิถุนนะครับก็ขอชาวราศี มิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ